ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์นะก็มีเหตุการณ์เขาบอกตำรวจยศในดาบนะฮะก่อเหตุเนี่ยตบผู้หญิงที่หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งแล้วก็มีการ์ดเข้าไปห้ามปรากฏว่าการ์ด ก็ถูกตบเหมือนกันนะฮะไปดูกล้องวงจรปิดนะฮะ
พี่บอล พี่เป็นตำรวจไหมพี่เป็นตำรวจไหม
นี่นะฮะดาบชานะฮะถนัดตบผู้หญิงนะ
อืม
แล้วก็พอจะตบกาดที่เขามาช่วยเนี่ย โดนกาดต่อยสวนไปหมัดหนึ่งฮะคุณผู้ชม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์นะครับผู้หญิงก็ร้องกรี๊ดโวยวายนี่นะฮะ ทีนี้ ผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าตัวเองเนี่ยชื่อดาบชาก็คือเป็นตำรวจนะครับ
อืม
แล้วบอกว่ากูไม่กลัวอะไรอยู่แล้วกูเนี่ยเป็นดาบชานะฮะ
<chuckles>
ส่วนกาดคนที่มาช่วยผู้หญิงเนี่ยเขาก็ถามกลับบอกพี่เป็นตำรวจที่ไหน
อืม
นะฮะแต่ปรากฏว่าดาบเนี่ยได้มีการตบหน้ากาดคนดังกล่าวกาดไม่ยอมฮะต่อยสวนกลับไปทีหนึ่งแล้วก็มีคนมาห้ามปรามแยกกันไปนะครับ เหตุเกิดตั้งแต่วันที่17กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับเขาก็มีการเอาคลิปกล้องวงจรปิดเนี่ยมาโพสต์เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ไปแจ้งความแล้วก็มันก็ คดีมันก็เงียบๆไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะผู้สื่อข่าวสอบถามในทีอายุ28ปีซึ่งเป็นกาดที่โดนดาบชาเนี่ยตบได้เล่าให้ฟังบอกว่า
ครับ
ตัวของดาบชากับผู้หญิงที่โดนตบเนี่ยเขารู้จักกันอยู่แล้วแล้วเห็นบอกว่าทั้งสองคนนั้นก็เคยคบหากันนะฮะ ระหว่างที่เขากับดาบชาโต้เถียงกันอยู่เขาก็ถูกข่มขู่ด้วยว่าจะเอาปืนมายิง ส่วนตัวของดาบเนี่ยก็พูดว่ามึงจะใหญ่กว่าใครก็ได้แต่อย่ามาใหญ่กว่ากูอะไรประมาณนี้ เขาบอกว่ายอมรับว่ารู้ว่าผู้อีกฝ่ายเนี่ยเป็นตำรวจนะฮะ ก็รู้สึกเกรงจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะไปแจ้งความไว้ที่สภ.เมืองสุรินทร์คดีไม่คืบนะครับนี่นะฮะ เขาก็คิดว่าเนี่ยคนก่อเหตุก็น่าจะเป็นคนมีอิทธิพลอยู่ในระดับหนึ่งแหละเพราะว่าหลายคนที่เที่ยวสถานบันเทิงเนี่ยจะรู้ดีว่าคนที่ก่อเหตุชอบมีเรื่องแบบนี้บ่อยแต่ผมก็ไม่เคยเจอกับตัวแต่ก็มีคนมาคอยเตือนแล้วก็เล่าให้ฟัง อีกอย่างตัวผมก็ไม่ได้เป็นการ์ดประจำอยู่ที่ร้านดังกล่าวเพียงแต่ว่าวันนั้น มาทดแทนคนที่เขาขาดก็คือกาดที่ร้านเนี่ยเขาขาดคนก็เลยมาแทนชั่วคราวนะฮะ ตอนนี้ก็อยากจะเรียกร้องให้ทางร้อยเวรที่รับเรื่องเนี่ยตามเรื่องให้หน่อย เพราะหลังจากเกิดเหตุผมก็ไม่ได้พูดคุยเจรจากับผู้ก่อเหตุเลย แต่มีคนโทรมาขอบอกว่าอย่าเอาเรื่องได้ไหม ส่วนผู้หญิงที่โดนตบนั้นเขาก็เคลียร์กันจบแล้ว เรียบร้อยไปแล้ว เอาเดี๋ยวลองฟังในทีหน่อยฮะ
เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเขาเป็นตำรวจ
รู้ครับ
อ๋อ อืมคือหลังจากวันที่เกิดเหตุอ่ะมันเป็นตั้งแต่วันที่17เนี่ยผ่านมาเกือบเดือนแล้ว
ใช่ครับ
ทำไมเราถึงจะเอาเพิ่งจะเอาคลิปมาเผยแพร่
เพราะว่าตอนติดต่อไปหาร้อยเวรร้อยเวรก็เงียบยังไม่ติดต่อกลับ
อืม
มาครับ
อืม
จนถึงวันนี้
อืม ชายที่อ้างว่าตัวเป็นตำรวจเนี่ยที่มีเรื่องกับเราเนี่ยเขาลักษณะเป็นคนมีอิทธิพลไหมครับ
น่าจะประมาณหนึ่งครับ
อืม
ก็เห็นน้องรุ่นพี่ที่ว่าเขาบอกหลายหลายคนอยู่ครับว่าชอบทำตัวแบบนี้
ก่อน อืม อืมก่อนหน้านี้เราเคยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้ไหม
กับคนนี้
หมายถึงตำรวจคนเนี้ยเคยเจอไหมว่าเขาไปมีเรื่องมีราวมีการก่อเหตุกลางนู่นนี่นั่นนะครับ
กับตัวไม่เคยเจอแต่คนอื่นเคยเจอแล้วเขาจะพูดให้ฟัง
อันนี้คนที่ร้องเนี่ยนะฮะอาชีพก็เป็นการ์ดสถานบันเทิง
ครับ
ผู้สื่อข่าวได้สอบถามเรื่องนี้ไปยังพันตำรวจเอกเอกพงศ์พลมณีผู้กำกับสภ.เมืองสุรินทร์นะฮะซึ่งทางผู้กำกับบอกว่าไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เพราะตอนนี้ติดภารกิจชายแดนไทยกัมพูชา
ทำไมอ่ะ อ๋อ
อีกอย่างไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นคดีเล็กๆไม่อยากจะโฟกัสมาก
อืม
ผู้กำกับตอนนี้ไปโฟกัสเรื่อง
ชายแดน
ชายแดนไทยกัมพูชาอยู่อันนี้คดีมันเล็กไม่อยากโฟกัส นี่ดาบใหญ่กว่าผู้กำกับป่ะเนี่ย
ฮะ
ดาบใหญ่กว่าผู้กำกับป่ะ
ดาบชาเหรอ
ดาบชาเนี่ยผู้กำกับบอกไม่อยากโฟกัส
อืม
เนี่ยนะฮะ
เอาไงดีอะ
นะ จริงๆก็จัดการเรื่องให้มันจบๆได้นะเพราะคดีมันแบบ มันไม่ถึงขั้นแบบเอามีดมาแทงหรือเอาปืนมายิงอ่ะแต่ว่าเนี่ยมันพอมันเงียบไปแล้วมันก็ดูเหมือนว่าไม่ได้ความเป็นธรรมไง
ค่ะ
มันเป็นเรื่องแบบ ทะเลาะกันนะฮะ
เข้าใจได้ที่ผู้กำกับบอกว่าเนี่ยก็ไปโฟกัสที่เรื่องชายแดนแต่ว่า
ใช้มือตบใช้หมัดต่อยเนี่ยมันก็ เนี่ย
ตำรวจต่อยคนเนี่ยเป็นเรื่องเล็กใช่ไหม
เรื่องวินัยเรื่องอาญาก็ว่ากันไป
คือ ถ้าคนต่อยตำรวจเป็นเรื่องใหญ่ไหม
โอ้ย
อ๋อทำร้ายเจ้าพนักงาน
นั่นแหละเรื่องใหญ่นะ
ครับ
แต่ว่าต่อยชาวบ้านบอกเป็นเรื่องเล็ก
ครับ
ที่สุรินทร์นะ
บ้านพี่อ่ะ <laughs> ฝากผู้กำกับหน่อยดิ
<laughs> โอ้โห
นะ
ไม่รู้จักเขา
เหรอ นะ
อืม